TikTok Instagram YouTube หาเงินง่ายๆ กับ Temu รับโบนัสพิเศษ 500 บาทแค่เชิญเพื่อน ก็ง่ายๆเลย ใครที่มีช่อง TikTok นะครับ ตั้งแต่ 1,000 คนถึง 10,000 คนเนี่ย รับโบนัสพิเศษก็คือ 90 บาท 10,000 ถึง 50,000 อยู่ที่ 180 นะครับ 50,000 คนขึ้นไปก็ 270 ส่วนใครที่มี IG นะครับ แล้วสมัครตัว Temu นะครับ แล้วเชิญเพื่อนนะครับ ที่มี 1,000 ถึง 10,000 ก็ 90 10,000 ถึง 50,000 ก็ 180 50,000 ขึ้นไปก็ 270 ส่วน YouTube นี่เยอะมาก ใครมีเพื่อนที่เป็น YouTube นะครับ ก็ 1,000 ถึง 10,000 ก็ 180 10,000 ถึง 50,000 ก็ 300 แล้วก็ 50,000 ขึ้นไปก็ 450 อ่ะ ใครที่มีเพื่อนตามนี้ก็อย่าลืมแชร์ ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Temu ที่เป็น Influencer Program ตัวนี้นะครับ สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยแล้วสมัครนะครับ สมัครผ่านลิงก์ได้เลย หรือว่าสแกน QR Code หรือสมัครผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปในกลุ่มนะครับ เอาไว้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ ทีนี้หลายๆคนบอกว่าแล้วรายละเอียดมันมียังไงนะครับ เงื่อนไขง่ายๆของเขาก็คือต่อ1 user เราจะได้รับคอมสูงสุด 500 บาท แต่ก็ต้องมีการเชื่อมโยงนะครับ ระบบของ 3 แพลตฟอร์มที่บอกเมื่อกี้ เลือกแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นแค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่ง เพราะฉะนั้นเลือกแพลตฟอร์มที่สูงที่สุดในการเชื่อมนะครับ ก็มีวิธีการเชื่อมวิธีการสมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มีวิดีโอสอนไว้ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ มีคู่มือบอกนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนเรามีคอมมิชชั่นเราได้รับด้วย 50 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนลิงก์นะครับ เราสมัครแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ลิงก์แบบนี้เอาไปเชิญเพื่อนนะครับ ก็ใช้ลิงก์อันนี้ไปเชิญเพื่อนได้ ส่วน QR code ก็ดูวิดีโอที่อยู่ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆก็จะได้ลิงก์และ QR code ที่เป็นรหัสอันนี้มาด้วยนะ ต้องทำตามที่บอกแล้วก็จะได้มา โอเคไหมอ่ะ ใครที่สนใจนะครับ ก็สมัครที่ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าดูคู่มือนะครับที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ก่อนได้เลยโอเคไหมอ่ะอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับ และติดตามช่องไอตุ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัว Temu ให้เรื่อยๆเลยนะครับ